มาจนได้อุ้ยอุ้ยใหญ่ใหญ่
สู้ไปสู้ไป
ลงงั้นขึ้น
ไหวไหมงัดขึ้นงัดขึ้น
อยู่ปะครับ
เยี่ยมเยี่ยม อะไรนะลูก ฮะ
ไม่กัดให้หน่อย
ไม่กัดเดี๋ยวก็กัดลูกพยายามความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่น แต่ตอนเนี้ยได้เห็นแล้วว่า สิ่งที่ได้คือลูกตีแม่นขึ้นตี แม่นตี ไม่ฟู่ก็โอเคแล้วลูก คลิปนี้มากับไฝตั้มนะครับไฝมือดีแห่งอุบลรัตน์บ้านโป่งสัง ตีอย่างนี้บ่อยๆโอกาสมันก็เป็นของลูกอ่ะ ปล่อยชิ่งอีกนิดนึง
ข้างหน้าเลยครับพี่โอมเห็นป่ะ ประมาณนั้นเลย นั่นละนั่นละลายนั้นน่ะดูไว้
ปล่อยชิ่งอีกนิดนึง ตีจิบแบบเนี้ยต้องใส่แว่น เพื่อ save สายตาแล้วก็จะได้มองเห็นง่ายๆลูก เสียงตี ถ้าเสียงแบบนี้ ตีปลาไม่ตื่น เสียงปลาตื่น แต่จริงๆถ้าเกิดระยะถึงก็ตีอ่ะตีเอาตีรักษาสิแต่ถ้ามันไกลก็ไม่ต้องห่วงถ้าเสียงแบบเนี้ย
อุ้ยสองตัว
สองตัวเลยอ่ะ
เรียบร้อย ปึ้งปึ้ง
ปึ้ง แม่
อุ้ยอุ้ยอุ้ยโดน โดนโดนโดนแล้วอุ้ยอุ้ยอุ้ยใหญ่
ปลากินนะลูก ตั้งคันไว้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 
อุ้ยบิ๊กบอลหรือเปล่างัดขึ้นไป
แม่งกระชากอ่ะ
มาแล้ว ลงงัด มาจนได้อุ้ยอุ้ยใหญ่ใหญ่
สู้ไปสู้ไป
ลงงัดขึ้น
ไหวไหมงัดขึ้นงัดขึ้น
อยู่ปะครับ
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
บอส
ไอโอมเกือบตกเรือ
อย่าก็ถอนนะ อุ้ย อุ้ยโยม
กดตั้งไว้ตั้งไว้
โยม อู้
โอ้ยคันหักหักหัก
โอ้ยโยมอุ้ยอุ้ยอุ้ย
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
ตาย นี่แหละลิ้นจะไม่ขาดได้ยังไง
โอ้ย big bamboo big bamboo
บิ๊กบอสบอกเออจ่าฝูง สวยครับโยมใจเย็นค่อยๆเล่นครับ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ คลายเบรกคลายเบรกหน่อยนะ ไปเบรกหน่อยนะ
มาแล้วพี่โอมไม่
ลูกชนะเขาแล้วลูกเล่นไปลูกเล่นไปชนะแล้ว
เปิดมา
ใจเย็นครับ
อุ้ยพ่อมิน
ลูกยาวเข้าหน้าโอ้ยสามเงี้ยงหนินที่ไหนลูก
เอาเหรอ
เดี๋ยว
ใจเย็นพี่โอมใจเย็น
ปล่อยเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
เดี๋ยวนะ
เข้าสามเงี้ยงเลยลูกเอ้ย
เรียบร้อย
เอ้
เรียบร้อยปลดหน้าลอกปลดหน้าลอกปลดหน้าลอกด้วย
ย เดี๋ยว
ตีมือเอ้
สวยครับ
ยเอ้ยยะ
สุดยอดวู้
โอ้โหไอโอม
อุ้ย
บิ๊กบอส
เข้ามาเข้ามาเข้ามา
โอ้
โอ้โห
อุ้ยใหญ่มาก
สุดยอดครับพี่โอม
โอ้โห
เก่งมากเก่งมาก เอาเฉยๆใช่ครับอุ้ย
ความหวังของหมู่บ้านเลยเนี่ย โอ้โหตัวนี้ความหวังของหมู่บ้านเลยลูก
ขนลุกขนลุก
เกือบตกเรือ
สั้นป้อม
ช็อตสวยจัดเมื่อกี้เนี่ย
ได้ถ่ายไหมเนี่ย
ดึก
ฮะ
ได้ถ่ายไหม
ถ่ายอยู่
โอเค โอ้ยขาสั่น
ฮะ
ขาสั่น
ขาสั่น
ดีนะพี่โอม
อุ้ยกิโลเนี่ย
ทรงตัวทัน
ใช่
เจ็บนิ้วเลย
หาเจ็บนิ้ว
ไม่มันเมื่อกี้อุ้ย
ดีเนี่ยลูกตึงสายตลอด ตึงสายตลอด
มันมีอยู่จริง
เดี๋ยวเอาเกียร์ลอกอันนี้เอาไว้จับไว้ มือชิบหายแล้วมันหลุดมือเมื่อกี้โทษที
ไม่เป็นไรครับ
พี่นู่นนู่นพี่โอมมาเยอะนู่นจับฝูงเยอะนู่น
อ่ะเจ็บ
Yes
เดี๋ยว แป๊บนึงโอ้โหเวลโดรา
ใสสวยจัด จอด
โอ
เกือบตกเรือ
้
ช็อตเมื่อกี้สวยงามมากเลยครับ
ถ้าลูกหงายท้องตกเรือนี่เสร็จเลยเนี่ย
<laughs> เรียบร้อยเลย
หายพ่อถ่าย
ไปแล้วนะครับสำหรับทริปนี้ เดี๋ยวทริปหน้าเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ
ทำไมถึงต้องโดดน้ำ
บนไว้ครับ
บนพ่อปู่ไว้ว่าจะให้ตัวจะโดดน้ำไปจัดไป
ได้ตั้ง4 โล